ใครสนใจ ที่จะไปสอบนักเรียนนายสิบให้มาลงชื่อที่ ตรงนี้ ใครสนใจ ที่จะไปสอบนักเรียนนายสิบให้มาลงชื่อที่ ตรงนี้
ผมรู้ครับว่าร่างกายผมไม่ค่อยแข็งแรง แต่มันคือความฝันของผม ผมไม่อยากเห็นคนอื่นก้าวไปข้างหน้า แต่ผมยังอยู่ที่เดิม ผมอยากพิสูจน์ให้ครอบครัวเห็นว่า ผมก็ทำได้ครับ
ผมอยากใช้ความแข็งแรงของตัวเอง สร้างอนาคตที่มั่นคง อยากทำให้ครอบครัวภูมิใจ และอยากเป็นทหารอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ
พูดตรงนะครับ ผมรู้ว่าตัวเองอ้วนเชื่องช้า แต่ในใจผมไม่อยากยอมแพ้อะไรง่ายๆ ผมอยากลองสักครั้ง อย่างน้อยผมก็รู้ว่าตัวเองทำเต็มที่แล้ว
พ่อบอกว่าถ้าอยากทำจริงๆพ่อก็จะอยู่ข้างผมเสมอ แค่นี้ผมก็มีแรงฮึดสู้แล้วครับ
สนับสนุนเต็มที่ครับพ่อบอกว่าถ้าอยากเป็นทหารก็ตั้งใจให้ถึงที่สุดไม่ถอย ผมเลยตั้งใจว่า จะทำเต็มที่ถึงที่สุดครับ
เขาก็เป็นห่วงครับ กลัวผมไปไม่ไหว แต่ผมจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าผมก็ไปได้เหมือนกัน
พร้อมครับ ถึงจะเหนื่อย ถึงจะล้ม แต่ผมก็จะไม่เลิกครับ
เหนื่อยยังไงก็พร้อมครับ ร่างกายผมอาจจะพร้อม แต่หัวใจผมพร้อมยิ่งกว่าครับ
เหนื่อยแน่ครับ แต่ผมจะกัดฟันสู้ ถ้าจะล้มผมขอล้มในสนามสอบ ไม่ใช่ล้มเพราะไม่กล้าเริ่ม
หน้าที่ของพวกเราคือการพาน้องๆก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว มาดูกันว่าเราจะมีวิธีใดที่จะพาน้องๆไปถึงสนามสอบด้วยความมั่นใจในตอนต่อไปครับ